สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่อง YouTube สาวสีขอพาเลาะนะครับ วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่อำเภอลำดวนนะครับ บ้านขยอง อา ตาม ปู่คำแสนนะครับ มาทำพิธีขึ้นบ้านให้ คุณแม่ชบาแก้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะได้แนวทางตัวไหนนะครับ จากปู่คำแสนนะครับท่านผู้ชม ติดตามชมกันเด้อนะครับผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่อง YouTube สาวสีขอพาเลาะน้ำเนยกันแล้วกันนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์มีความหมายนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับทางช่อง YouTube นะครับสาวสีขอพาเลาะน้ำเนยกันแล้วกันนะครับ
ลุก เออนะฮะ
โทรศัพท์คือหมุนติ้วค่ะพี่น้องนั่งหมุน หมุนติ้วติ้วเลย สัญญาณไม่ดีนะ จะเที่ยง
มันจะได้ถ่าย เครื่องแม่มือได้ถ่าย เครื่องเฮาถ่ายบ่ได้ดอกฮ้อน
เจ้าไลฟ์สดมาตั้งแต่โดนๆบ่แม่นติ
น่าสดอยู่ไส
เอาที่เจ้าว่าบ่ได้ไลฟ์สดติ
หือ บ่ ถ่ายจั่งใดเห็นถ่ายเอาอิหยัง
ลูก อ่ะ เดี๋ยว จุดประทัดก่อนนะปู่เนาะ เดี๋ยว ให้ชัดชัยเป็นตัวแทนจุดประทัดแทนพี่ก็ได้นะนะครับเดี๋ยวให้ชัดชัยจุดประทัดแทนนะครับจุดเปิดฤกษ์จุดเปิดฤกษ์นะครับแล้วก็ เดี๋ยว เอ๊ะ ไม่ ไม่เขามาลงเลขให้นะลุ้นนะ เองบัตร เป็นยังไงกันนะ ว่าแต่เป็น คุกคันเหรอกันทะลัก อาจารย์มาจากกันทะลักนะครับเดินทางมาจากกันทะลัก จากศรีสะเกษนะครับก็วันนี้นะครับ ได้เกียรติมากครับเป็นเกียรติมากเลยนะครับมาเล่นดนตรีให้นะครับปกติ เขาจะไปเล่นงานใหญ่ๆนะครับงานนี้ก็เป็นงานเล็กๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องจักรชัยไปจุดประทัดก่อนนะครับ รุมฟัง อ๋อจะรุมคู่ฟังหมด
ฮู้คือว่าคลิปจะยาวนะครับไลฟ์สดใช้เวลาพอสมควรนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่าก็บ่เป็นหยังมื้อนี้นะครับเป็นมื้อวันอาทิตย์มื้อวันหยุดเนาะนะครับอืม มาเบิ่งวิธีการนะครับ ต่างๆของ อ่าพี่น้องทางเอ่อลำดวนเฮาเนาะนะครับ พี่น้องนี่สิใช้ภาษา เขมรเนาะ
อ๋ออ๋อมากินแน่เบาหวานสิขึ้น
ฉะนั้นประเพณี การปฏิบัติอาจสิบ่คือกับทางบ้านพี่น้องนี่นะครับเฮาก็มาแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมประเพณีเนาะนะครับมาเบิ่งว่าการเฮ็ดเอ่อขึ้นเรือนใหม่ให้กับ เอ่อแม่ชบาแก้วเนาะนะครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับอุ้มลูกนะครับแม่ชบาแก้วอุ้มลูกลูกลูกน้อยนะครับลูกน้อย ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดนะครับมาเปรียบเทียบใส่กับ
น้ำแข็ง
ประเพณีของเฮามันคือกันบ่นะครับ
มาให้เพิ่นเอาน้ำแข็งนะ
แถมท้ายด้วยนะครับตัวเลขเนาะนะครับมีมาฝากแน่นอนครับท่านผู้ชม
อยู่ที่ ลำดวน
อืม
บ้านตาออก ใช่ ก็เป็นบวงสรวงแรกบวงสรวงครั้งที่สอง ของแม่ชบาแก้วนะสวนที่ สวนที่ประวัติที่ของสุรินทร์ไทยแลนด์
อยากทราบอยากทราบประวัติแม่ชบาแก้วก่อนไหม
ก็เป็นนิมิตของที่ประวัติ ที่ที่ที่ไปที่มาก็เป็นนิมิตของ ตั้งแต่ร่วมสร้างตั้งแต่ศาลาเล็กๆ
ก็ไม่ บ่บ่ฮู้ว่าโทรศัพท์ที่
โชคดีลาภ
ใช้ได้ดนขนาดใดนะครับท่านผู้ชม
ตั้งแต่ งวดที่หนึ่งงวดที่สองงวดนี้เป็นครั้งที่สองนะ
อากาศร้อนร้อนนะครับทั้ง
ก็ได้มา
บ้านแอดนี่เนาะนะครับเอานะครับแต่ว่าก็สลัวสลัวนะครับอืม
ที่ได้มาก็ช่วยกัน
ก็เป็นปู่คำแสน
สลัวสลัวเนาะนะครับ ครับ กรมอุตุออกมาเตือนนะครับว่า
โลหนึ่งสองสามสี่มวยปีใบบุญ ราม ไงในไงเกียร์วิเลียอาไงในไงเกียร์วิเลียเบอร์ เรื่องบางเลิงกระตัวกระตวง เสร จากพีบูสุรินจากประวัติไงผู้ข้างนี่จังว่าช่วยสันทัด ช่วยกระเซิงตะกาโกนเจ้าเกรัวเทเมียนบานโอเคเรียกว่าเทเมียนจอดทูก้าเลยที่บ้านสำเร็จ โดยจัดพัฒนาที่ មកបានលោកយាយនោះមកពីបុរីរមបានមកចូលភ្នំពេញកំផលទូយាយទូតាអឺក៏បានលោកគ្រូព្រេងមកពីខាងសុផាន់លោកតាចារមុតលោកតាចារសាន់បាននឹងកូនចៅមកប្រកបពិធីឡើងក្រសួងថ្មីក៏សូមអញ្ជើញបរមីលោកយាយមណាយសនូនមកជួយបំពេញកំផលមើលតែនឹងសមាសេទុកណាចេញពីងวดហាងวดមុនចេញសូន្យ កៅងวดក្រោយចេញកៅហាអឺមែនណាចេញហើយចេញទៀតនេះចេះពីណាទេនៅក្រហមហសេទុកនឹងមលូនឹងលែកមរលោកយាយគេអោយឡើងតែមិនដឹងចេះយកបានអ្នកដេកនៅក៏ដេកនៅជាជាចេះមើលឃើញមកតែអាប្រគុំទៅលោកគ្រូធ្វើទៅ
លុលុបាទក៏មានចាស់ទុំមកអង្គុយឆ្វេងស្ដាំទៅបានតំណែងថាតាចូលមកយ៉ាងណាយ៉ាងណាបើសុំលេខក៏សុំឲ្យត្រឹមត្រូវបានផងជួយបានមិនចាស់ចាស់បានមកនៅឆ្វេងស្ដាំបាទបាទមកនៅខាងខាងបាទមកនៅជុំវិញគ្នានេះបាទនេះបើយើងមានធុរៈអីក៏ឲ្យមកគ្នាបាទ
ไหนบ้านที่ไหน ไหน ของปู่ป่ะ
យកកំពង់ចេនោះកំពង់ស្ដោះនោះនោះក្លោយទៅច្រោះស្រាប់យកអេវហើយចេញទៅនេះតែញ៉ាំស្លដល់ហើយញ៉ាតែញ៉ាំស្លដល់
ไหนเบิ่งดูภาพเด็กๆวันนี้ เด็กๆงวดนี้อย่าพลาด
คักรวด
เออออกไปโลด ออกไปในโต๊ะพุ่น
มันไม่มีทิชชู่เปียกนี่
บ่มีดอก
ต้องฉีกนี่นะ
คือได้หมองนั่งดีแท้บาด
អើយម្ដាយអើយកូនទៅណារៀងអូម្ដាយអើយកូនរៀងគិតណតាំងហើមរត់ណារ៉ាន់ទឹកគឺទេនាងងាស្ដងនៅស្រីងៅមិនដែលវេណាសិនមតមិនដែលវៃស្ដងអ្នកអើយដែលតាមប្របងថ្លៃ ត្រីណាតទើវយ៉ាម្ដាយនៅដល់ពីដើមវេណា เดิมมาญาแดงมันเดลคืองามาได้โอ้ยังเดินเคยนะ แบกมีงาโอ้ยบางเต็งงาแสดงแล้วอีมีโอ้ยกลูนบางไว้นะ ที่ปรองมันเมียนก็เธออย่าเลี้ยงเลยหรือมีโอ้ยโอ้ยบางไว้นะ อีกียามานึมัดนามาได้แนว ต้องรบงอยกุนนาเวนะ น้องวัดดาโมนังเต นะดังแนว น้องทางบอกมันมีไว้ยา ราชาตอบลอนน้องงาแสดงแนว โอนสไตรมันทาเวนะ เกียรติเนีย มันทาเต็ง แสดงแนว เจียดโยดาวสเวนะ ยอมใจ ดังมันคุกนาเจียดแนว ลางโมดือมันอาย เจียดแนว ลางโมดือมันอาย
เออนู้บังเลยบัง
โอ้แน่นอนขนาดนู้น เออสุดยอดเลย หาเนี่ย เอา หน่อย
ตากระดาว
ทำพิธีปั๊บปั๊บเลยสุดยอด อย่าลืมเด้อครับสามตัวห่อน
ปกติจะวุ่นวายใช่ไหม ปกติจะวุ่นวายใช่ไหมตรงนี้
ตั้งใจดูให้ดีๆนะครับ
หยดเตี้ยนอะไรใหญ่หยดเตี้ยนเลย หยดเตี้ยนหยดตัว
ไล่เครื่องนี้ เครื่องนี้มันไล่ว่าอะไรหรอก
กรอกมันก็กระเด้ากันเอง ลุกมาเลยร้อนเลย อืม บังไว้ไงแต่
คือชั่วโมง สิบปีเหรอหลักหน้า เราคือแป๊ะ
อืม โอ้ฮ้อน
ลุกมาน่ะลุกมาเลยร้อน
อื ม บ่บาปกันเนาะ
เอา
อืม
จัดการ เรียก ให้
เอาบางไงเต็ม
ครับ
อืม
เอานะ
เลยเอาลูกไปโน่นจ้า
ทดสอบ
เอา เอาฉันนี่ เอาเด็กเอาเองเด็ก
โอ้ยแล้วก็ได้เพชรกระทาโจ้ให้กันนะ
เออจังไอ้ก็ได้กับอัน จังไอ้ก็ลอย เออ